ไหน
น้องนนท์พี่นุ่นเรียกพี่นุ่นเรียก
ดูปากดูในปากก่อนหมดยัง
นนท์พี่นุ่นเรียกนนท์
น้องนนท์ครับ
ไหนปากเก้าอี้
ในป่าหมดยัง
หมดยัง
พี่หญิงดูพี่หญิงเก่งนะ
เดี๋ยวความอะ น้องนนท์ในป่าหมดยัง
อ้าปากดูดิหมดยัง
ไหนอาปาม
อ่า <laughs> ไหนในป่าหมดแล้วเหรอ เออ
ไอตองเมื่อวานอะ
น้องนนท์ในป่าหมดยัง
ไอ ไอ วีซ่าไอการ์ดรูดของย่านะมีเป็นปึ้งเลยแต่ว่า
น้องนนท์ในป่าหมดยังดูดิ
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านตั้งเยอะเลยย่าไม่มีตังค์อะ
นนท์ครับ นนท์ครับนนท์ครับ นนท์ครับ นนท์นนท์ไหนดูในป่านี่หมดยัง
ปากหมดยังอายพี่นุ่นดูดิในปากหมดยังไหนปากหมดยังไหนอายนี่ปากหมดยัง
อาก่อนอาก่อนอาก่อน
ปากอ้าปากก่อน
เออโอ้ยเต็มเลย
เออเออรู้แล้วว่าเต็มตังจะกินนะ ลูกพุงเนี่ย
พ่ออย่าเพิ่งป้อนเลยดูดิเขาจะยังไง
อ่ะ
แถวตรง
โอ้ดูพุง
ตึง มาจิว ประเทศเอาละแถวตรง ประเทศไทยรู้และเนื้อชาติไทย เป็นประชาละชโยชโยชโยนะชโยปึ้ง
พอแล้ว อยู่พอแล้ว
รักพ่อเท่าไหนรักพ่อเท่าฟ้า
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เหรอ
พอแล้ว
ไม่ได้แล้ว หมดโควต้าแล้ว
หมดยังหมดยังหมดยัง
ไหนในป่าหมดยัง ในป่าหมดยังดูดิ
อายพี่นุ่นดูนี่ พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเช็ดโอ้เช็ดตัวก่อนเช็ดตัวมา
หมดแล้ว
โอ้น้องนอน น้องนอน
bye bye ก่อน bye bye
มันจะตกบันไดตกเก้าอี้
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
bye bye ก่อนเดี๋ยวพี่ให้ bye bye ก่อนเร็ว bye bye